ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ติดติดตามคุณยายเนาะค่ะเนาะมื้อนี้มีแนวสิมาเว้าให้ฟังเอาตาอ้วนเป็นผู้ซอยเนี่ย
แนะนำ
มันก็เป็นไล่ๆมันหาแนวมาว่างเนี่ยมันไล่อุ้มอุ้ยไปหมดแล้วหล่นสิได้เว้าให้เพิ่นฟัง
แนะนำแนะนำ
นั่นจะไปเอาฝานั่นมาโอ้หิวนั่นมา คือน้ำยาแมลงวันทองเนาะค่ะเนาะช่วงนี้
เริ่มแล้ว
หนอนเอ่อแมลงวันทองมันมาเจาะต้นบักม่วงเนาะเอามาเลยเอามาเลยยกยกมาเออ
ต้นนั้นมะขามเทศ
ต้นบัก
ต้นขามเทศมันเจาะฝัก
บ่บักบักม่วงมันอยู่ใกล้มันเลยมา
แมน
นี่มันเลยมานี่เอาชัดๆนี่เอา นี่ก็เลยมีสินค้าที่สีมา
แนะนำเลยล่ะ
แนะนำ
ดีที่สุดเลยตอนนี้
เอาไอ้ตาอ้วนเว้าตาอ้วนเป็นผู้ใส่เอา
กับ กับแมลงวันทอง
เอาชัดเจน
นี่ครับตามแมลงวันทองได้ผลเกินคาดที่ว่า
เปิดออกมาให้ท่าน
บักบักขามเทศบักขามเทศที่ว่ามัน
เออ
เป็นหนอนในฝักมันน่ะนี่ครับตัวนี้ดีสุดกันคือหนอน
อืม เอาหวัดดีก่อนบ่ได้ลืม
สวัสดีครับเรื่องสวัสดีครับ
<laughs> เอา
ฉันได้สินค้าดีมากนะลืมลืม
ตามมารยาท นั่น
อืม
เอา
นี่ครับขึ้นหนึ่งชุด
หนึ่งชุดห่อนี่แม่นบ่คือหนึ่งชุด
นี่เนี่ยหนึ่งชุดคือห่อหนึ่ง
ประกอบไปด้วยหยัง
เป็นกับว่าน้ำยาสิบหลอด
น้ำยาสิบหลอด
เออกับตัวนี้ห้าฝา
จุก
เออจุกฝานี่มีห้าฝานะครับนั่นคือ
โอ้มีมีหาอัน
เทียบเข้าหนึ่งชุด
เออ หนึ่งคือหนึ่งชุด
หนึ่งชุดนี่แหละ
แล้วเอาน้ำยาไปใส่ติ
น้ำยาใส่ตัวนี้นี่ในนี่นี่ในมันมีสำลีอยู่
ไม่ไหน ในแทงลึกขาวๆ
ครับแมนมันมีมันมีคู่มือการใส่อยู่ตัวนี้
เออมีคู่มือเอา
เออมีคู่อยู่ตัวอ่านอ่านตรงนี้ได้เข้าใจนี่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 
อืมนี่นี่โอ้อ่านเข้าใจ
นี่แมนอ่านตัวนี้
เอาน้ำยามาหยอดใส่ขาวๆเราไปหอย
แมนเอาเอาขวด
ใส่เราขวดเอามาทดสอบให้เพิ่นเบิ่งก่อนเอาขวดมา
แล้วเดี๋ยวขวดมาห่อในเบิ้ง
อืม
บอกวิธี
ขวดระดับใดได้เมดเต
ได้ไหมขอต้องให้เป็นขวด
อ
ขืวดได้ขวดน้ำในขวดน้ำเท่านี้แหละครับ
ม ย่างดีเด้ค่ะนี่ปกติเราย่ายบ่บอกเด้นี่
ดีที่สุดครับ
ยายค้นพบแล้ว
ตัวนี้คือ
คุณยายขายเองพร้อมบานี่
คือตัวนี้คือคือเอาเอา เอาเอาน้ำยาตัวนี้หยอดใส่สำลีตัวนี้นี่ หยอดใส่สำลีตัวนี้
เอาเอา เอา
มันมีคู่มืออยู่หรอกครับมีคู่อ่านเอา
เอามาหยอดใส่
แมน
นี่เด้อนะคะน้ำยาเลยสิบหลอด
ตัดจุกน้ำยามาหยอดใส่สำลีตัวนี้หยอดเสร็จเรียบร้อยเอาตัวนี้เข้าไปในขวดแบบนี้ ตรงฝาเนี่ยมันสิมีรูด้วยครับนี่
อ๋อ อ๋อตรงฝาสิมีรู
ใต้ฝามันสิมีรู
อ๋อ
มีรูเข้ามาในนี่นี่ใต้ฝานี่มันจะมีรูอยู่สี่รู
อ๋อเนี่ยหนึ่งสองสามสี่
ครับนี่ละมันจะมีสี่รูเอาน้ำยาใส่ตรงนี้แล้ว
อ่า อ่า
ปิดเข้าไปนี่
เสียบเข้าไปปิดเข้าไปในขวด
หมุนฝา ห่อให้แฝงได้แบบนี้เลยครับ
โอ้ คือไงค่ะแท้
แมลงวันทองจะมาเข้าใต้ฝานี่ถือกินน้ำยาตัวนี้มันจะลงมาอยู่นี่ตายค่านี่เมดอยู่นี่เมด
โอ้ มาแรงวันที่เขาไม่ได้ขวด
ครับผมนี่ลงมานี่เมดนี่นี่ตัวนี้ดีที่สุดนี่นี่ดีที่สุดเลยนี่นี่
โอเคเลย ดีที่สุด ตะอ้วนใส่มาแล้ว
ได้ได้ว่าปีกายได้ผลครับได้ผล
ได้ผลก็เลยอยากให้พ่อแม่พี่น้อง
หมู ว่าเจ้ายังว่าฉีดกันบ่ได้ครับนอกจากตัวนี้ตัวนี้คือน้ำยาหล่อแมงวันเขาในขวดให้มันตาย
ดักจับเลย
แม่มันเขามาในป่าผลไม้เขานี่มันสิมาทาตัวนี้เหมือน
อืมอืม
มามาน้ำยาตัวนี้
อืม
นี่มันน้ำยาตัวนี้
บานนี้บานนี้ตาอ้วนก็เลยอยากให้ท่านผู้ชม
อยากให้พี่น้องเอฟ ซี อยากหูจักว่าได้ใส่ของดี
เออ เออ
คือตาอ้วนใส่มาแล้วพัน
ก็เลย
ใส่ได้เออ
ก็เลยโฆษณาให้เบิ่ง
แมนบ่ต้องพวกแมลงวันทองบ่ต้องกลัวมีตัวนี้สบายใจ
<laughs> อ่า อืม
นี่ตัวนี้สบายใจน้ำยาตัวนี้นี่
แมงวันทองหอมอร่อยเลยเข้าไปในหู้น่ะเลย
นี่นะครับ โอ้ยของชอบ นี่อ่ะ
<laughs>
คือนี่คือหนึ่งชุดนี่หนึ่งชุด
อืม
หนึ่งชุดมีห้าฝาฝาขวดนี้มีห้าฝา
อืม อ่า
น้ำแบบน้ำยาอีกสิบหลอด
ทำได้ห้าขวด
เออทำได้ห้าขวดอันมีน้ำยาอีกสิบหลอด
บาทนี้ชุดหนึ่งเท่าไหร่
ชุดหนึ่งสามร้อยเก้าเก้า
เออสามร้อยเก้าเก้าเอาส่งฟรี
พร้อมส่งบ่พร้อมส่งบ่
ความส่งเอา
เออพร้อมส่งสามร้อยเก้าพร้อมส่งอืมพร้อมส่ง
นี่สิให้สี่ร้อย <laughs> ให้สี่ร้อยสักบาทเดียว
นี่ละถ้า
โอเค
ผู้ใดสั่งมากๆมีส่วนลด
ให้
ราคาเท่าไหร่สิบชุดขึ้นไปบ่
<laughs> บอกคุณยายที่เป็นตัวแทน
เรื่อยๆแมนแมน
ขาย แต่ว่ายายส่งฟรีซะเอา
ต้องการ แมนคือคือผู้ใดอยากได้ของนี้ก็สั่งจากเป็นตัวแทนคุณยายถาคุณย่าถาพาลุยสวน
ชุด คุณยาย คุณยายถาผ้าลุยสวนเด้อสั่งมาเด้อถ้าอยากได้
ลูกลูกค้าเอฟซี ที่ติดตามอยากได้สั่งเลยครับสั่งน้ำคุณยาย
เออฉันหนึ่งชุดเอาไปหนึ่งชุดไปล่องก้อนก็ได้
เอาชุดเดียวไปร้อนก็ได้
สามเก้าเก้า
ว่าแมลงวันมันจะเข้าในขวดบ่เออมันจะเข้าในขวดบ่
อืม อันนี้เขาบ่
ปีกายนี่ผมแค่ชุดเดียว
อืม
บักคำเทศรถแปดสิบต้นได้ผล
นั่น เห็นไหม
ปีนี้สร้างเพิ่มจากหลายกว่าเก่าต้องการให้มันสูญพันธุ์แมลงวันทองให้มันสูญพันธุ์มันมาบ่ได้เลย
<laughs> ผลผลิตเขาเพิ่มขึ้นแน่นอน
สุดยอดสุดยอดสุดยอด
เอาเอาโฆษณาหมดแล้วบอกให้ฟังหมดแล้ว
จำไว้นะครับนี่ครับ ถ้าผู้ใดต้องการเอฟ ซี ต้องการคือสั่งน้ำคุณยายคุณยายถาพาลุยสวนได้เลย
เอาหันหน้ามาทางนั้นนึง
นี่ครับผม นี่แหละครับนี่แหละครับนี่แหละ
อืมอันนี้น้ำยาอันนี้อ่ะ
นี่ นี่ชื่อบริษัท
มันชื่อว่า
คือคุณยายถาเป็นตัวแทนของเพิ่น
ตาลิงทอง
นั่นขนาดท่านเปิดครับมาแล้ว
ว้าย <laughs> มันหอม
บ่บ่ท่านเปิดได้ครับ
ขนาดท่านเปิดมาแรงวันแม่มาจริงๆนี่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 
บ่ได้โกหกเลยิ
ว บ่ได้โกหกเฝ้าสั่งเด้อค่ะเฝ้าสั่งสั่งน้ำคุณยายมาเลยสั่งน้ำตะอ้วนมาก็ได้
ขนาดผมก็เก็บ
เสียวจักห่อเสียวจักซ่องก็ว่ามา
บ่ท่านตัดจุกมันมาแล้วครับมันมาแล้ว
อ้า จริงๆอ้วน เห็นไหมนี่ เห็นไหมนี่สามตัวสี่ตัวแล้ว
ห้วย มันเริ่มมา
มาตายแล้วเฝ้าเปิดเฝ้าเปิดเฮ้าจับให้มันเหมิดเลย มันสิมากินเมื่อบ่ได้โกหกเอาแค่นี้ก่อนนะคะดีอีหลีเอาล่าท่านผู้ชมไปก่อนสิเฝ้าหอย
บ่ได้โกหกผู้ใดนี่ ดีอีหลีครับ เดี๋ยวตอนหอยแล้วจะคอยว่าว่ามันที่เขาได้ขวดแท้บ่เนี่ยเออเดี๋ยวมาทำคลิปติดตามคลิปอีกต่อไปว่ามันจะได้ผลบ่อ่าโอเค
ฮะ อ๋อตอนหอยแล้วจังค่อยสิจังสิมาเบิ่งอีก คลิปต่อไปเนาะ โอเคค่ะ
นี่เรื่อง ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
มาแล้วครับไม่ใช่ของเล่น
คุณยายก็ขอลาไปก่อนนะคะอ่าสวัสดีค่ะ
มันมีคู่มืออยู่ตัวอันนี่ละเฮาจะได้อยู่นี่คู่มือนี่ละนี่